เจ้าแก้วสารพันณเชียงของนั่งอยู่บนเก้าอี้หมุนบุนวมตัวโปรดของเขาในห้องทำงานเท้าทั้งคู่แทนที่จะปล่อยให้ห้อยลงมาวางไว้กับพื้นตามธรรมดาธรรมดามันกลับถูกยกขึ้นไปพาดอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือ เลยเท้าทั้งสองซึ่งกระดิกไปมาอย่างกำลังสบายอารมณ์ก็คือใบหน้าที่มันเยิ้มไปด้วยเหงื่อของมนุษย์3คนซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้อีกด้านหนึ่งของโต๊ะตัวนั้น ในตาของทนายความผู้ทรงอิทธิพลในวัย40 ปีเศษกลาดไปทั่วใบหน้าคนทั้งสามด้วยความเครียดแค้นผสมเย้ยหยันอยู่ในทีใครก็ตามที่ได้มาเห็นการเผชิญหน้าระหว่างบุคคลกลุ่มนั้นจะบอกได้ทันทีจากท่าทีที่แต่ละฝ่ายแสดงออกมาว่าคนที่ยกขาขึ้นวางไว้บนโต๊ะคือผู้ครองอำนาจเหนืออีก3คนที่นั่งไหลลู่อยู่ตรงกันข้ามนั่นเอง เขาผู้นี้มีใบหน้าขาวสะอาดแต่ค่อนข้างเสียมในตาเขายากที่ผู้เห็นจะเดาได้ว่ามันบ่งบอกถึงความเป็นมิตรหรือความเป็นศัตรูตัวฉกาจกันแน่ผมเขาหวีเรียบและเยิ้มไปด้วยน้ำมันตรงจอนมีสีขาวปะปลายแซมอยู่แม้เจ้าตัวพยายามใช้ยาย้อมให้มันดำสนิทเหมือนส่วนอื่นๆอยู่เป็นนิดก็ตามแต่ก็มีบางเวลาที่ยาย้อมผมสำหรับวิทยาศาสตร์ไม่อาจกลบเกลื่อนเส้นหงอกซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติไว้ได้สำเร็จ กิริยาอาการของคนผู้นี้เมื่อถึงคราวจะตัดให้เป็นผู้ดีมันก็ดูเป็นผู้ดีไปเสียทุกท่าทุกทางราวกับว่าลอกออกมาจากหนังสือสมบัติผู้ดีของเจ้าพระยาสมเด็จทุกๆตัวอักษรเมื่อถึงคราวจะเป็นทรชนเขาก็สามารถใส่หน้ากากและสวมวิญญาณดาวร้ายได้อย่างสนิทสนมแนบเนียนทุกบทบาท เขาพ่นควันละเอียดของบุหรี่ออกจากปากเป็นวงๆเท้าบนโต๊ะหยุดกระดิกชั่วขณะ มันเป็นการทำงานที่เต็มไปด้วยความโง่อย่างน่าทุเรศที่สุดฉันไม่มีอะไรนอกจากสังเวชใจที่เลี้ยงไอ้งั่งอย่างพวกแกไว้มีอย่างละวะปล้นทองมาได้ทั้งทีพวกแกไปฝังไว้กลางป่าไม่รู้ฝังกันบ้าๆอีท่าไหนมือดีดอดขมายไปได้จนเฮี้ยนอย่างนี้ไม่เรียกคนโง่ที่น่าทุเรศแล้วฉันก็จนปัญญาไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ร่างใหญ่หนาเตอะของจันขยับฮึดฮัดอยู่บนเก้าอี้ เจ้าครับเรื่องนี้ผมว่าพวกเราหักหลังกันเองแน่ต่อให้คนตาทิพย์มันก็มองไม่ออกหรอกเราซ่อนทองไว้ตรงไหนผมคุมเองตั้งแต่ขุดหลุมกระทั่งเอาดินกลบก่อไฟทับไว้ข้างบน คิ้วทนายความเลือดสีน้ำเงินเลิกขึ้นนิดแล้วใครละวะในพวกแกที่เป็นคนทรยศถ้าเป็นโจรไม่รักษาเกียรติโจรเรื่องมันก็ต้องสั่งสอนกันด้วยหมกป่าเท่านั้นเองแต่ว่าใครเป็นคนหักหลังบอกมาสิแกสงสัยใครจัน อันธพาลขั้นแชมป์ผู้เพิ่งเสียมงกุฎให้นักเลงหน้าใหม่ไปหยกๆได้แต่ส่ายหน้าดิก ผมบอกได้แต่ว่าไอ้คนหักหลังเพื่อนคนนั้นไม่ใช่ผมแต่มันต้องเป็นนายระยำคนใดคนหนึ่งในจำนวน8คนที่ร่วมมือกันออกไปทำงานครั้งนี้ครับ สายตาเยือกเย็นของเจ้าแก้วสารพันเคลื่อนไปจับที่สมุนอีก2คนข้างไอ้จัน ฮะแกว่าไง2คนแกคิดว่าใครในพวกเราเล่นสกปรกอย่างที่จันมันสงสัย ฮวนผู้ลี้ภัยตำรวจมาแต่ครั้งสลัดทะเลสาบสงขลาถูกปราบจนแตกกระเจิงกับรีหุนมือปืนรับจ้างชาวฮอผู้เกิดมาไม่เคยยิงใครซึ่งหน้านั่งเซอร์เหมือนรูปหุ่นสกปรกพวกนี้นักเลงชั้นสวัสดเหล่านี้เจ้าแก้วสารพันรู้ดีว่ามือมันเต็มไปด้วยความบ้าบิ่นเท่ากับสมองที่เต็มไปด้วยขี้เลื่อยเขาจึงผ่านความสนใจจากมันไปเสียแล้วหันกลับมาเดินเรื่องกับไอ้จันอย่างเดิม หมู่นี้พวกแกก่อความระยำตำบอลไว้มากสมควรรู้ตัวได้แล้วสิ่งที่แกไปขี้ไว้เป็นกองๆมันส่งกลิ่นกระทบเกียรติยศฉันทำให้พลอยเหม็นโฉไปด้วยถูกละวันนี้มันยังไม่เหม็นแต่วันหน้าใครจะกล้ารับประกันได้ว่าศักดิ์ศรีฉันจะไม่พลอยเสื่อมไปเพราะความระยำของพวกแก อย่างชุดไอ้คลุยที่พากองม้าต่างขึ้นดอยนางแก้วนั่นเป็นตัวอย่างอันหนึ่งไอ้คลุยถูกใช้เอาสินค้าแปลกๆแลกเอาฝิ่นกลับลงมาเสือกไปปลุกปั้มผู้หญิงไทยลื้อเขาเส้นนี่ผู้ชายอกสามศอกตั้ง5 คนจับผู้หญิงชาวเขารุ่นเด็ก3 คนเรียงคิวผู้หญิงมันก็ป่นปี้เดินขาลากไปตามๆกันเท่านั้นน่ะสิ ผมเจอไอ้5 คนนั้นตรงช่องเขาขาดครับเจ้ามันเล่าว่ามันแดกเหล้าเข้าไปจนเมาตาลายแล้วอีกอย่างอีนางหนูทั้ง3ก็สวยเป็นบ้าจนมันทนกัดมันไม่ไหวครับจันสอดนั่นแหละความระยำพวกเราละเจ้าทนายความคำรามในคอแล้วต่อไปนี้ใครจะมีหน้าขึ้นไปเอาฝิ่นจากพวกบนดอยอีกดีไม่ดีมันเอาลูกดอกเป่าเป็นผีเฝ้าตีนดอยกันทั้งฝูงเท่านั้นเองทำเหี้ยอย่างนี้มันตัดหนทางทำกินกูหมดเขาหยุดพูดแล้วหันมาผสมวิสกี้ฝรั่งกับโซดาลงแก้วแล้วยกขึ้นจิบ ความระยำรายที่สองได้แก่พวกแกปล้นทองเสกกิมมาได้สวยเป็นบ้าแต่เราก็โง่ดักดานครอบกะลาหัวแกอยู่ถ้าไม่ทองหลุดมือไปเสียง่ายๆเรื่องนี้ยิ่งพูดมีแต่เจ็บในหัวใจอันที่จริงพวกเราพยายามซ่อนมันอย่างมิดชิดที่สุดแล้วเจ้านายมันเป็นจริงอย่างพี่การพูดเมื่อตะกี้คนของเราต้องมีใครสักคนหนึ่งเป็นหนอนบ่อนไส้ไม่งั้นเกลือมันไม่กลายเป็นหนอนไปได้หรอกครับเจ้านาย คนพูดคือไอ้ฮวนสลัดร้ายจากปากใต้มันพยายามจะช่วยกู้หน้าลูกพี่มันไว้ แล้วแกยังปล่อยให้ความโง่สมกับบานอยู่อีกละฮวนนายใหญ่มองหน้าอย่างคันเท้าอยากซัดให้ตรงปลายคางให้สลบคาที่ คนอย่างแกห้วนเอ้ยควรเลิกกินข้าวสุกหันไปแดกแกลบดูบ้างปะไรเผื่อบางทีแกอาจฉลาดขึ้นกว่านี้ขึ้นมาบ้างก็ได้แกรู้ไหมฉันเรียกแก3 คนมาพบวันนี้เรื่องอะไร สมุนเขานิ่งเงียบกริบเหมือนไม่ยอมหายใจเอาเสียเลยเสียงทนายความมีกังวานเด็ดขาดหน้าเกรงขาม ฉันเรียกพวกแกมาวันนี้เพื่อล้างสมองให้ความบัดซบมันหลุดออกไปเสียทีฉันต้องการให้แกรู้เดี๋ยวนี้ว่าความเข้าใจที่ว่าทองเสียกิมที่ถูกขโมยไปทั้งหมดจากที่ซ่อนเพราะพวกเราทรยศหักหลังกันเองเป็นความเข้าใจที่โง่ที่สุดบางทีพวกแกยังไม่รู้ข่าวพอพวกแกมันดีแต่ขุดรูอยู่ตามร้านเหล้าและซ่องหูหนวกตาบอดต่อเหตุการณ์ที่น่าต้องสดับตรับฟังไว้ประดับสติปัญญา เจ้าแก้วสารพันหันไปใช้วิสกี้อุ่นเครื่องอีกหนึ่งอึกโดยไม่สนใจท่าทางไอ้พวกลูกน้องทั้งสามที่กำลังกลืนน้ำลายเอือกจนลูกกระเดือกสั่นด้วยความอยากได้บาง ทองทั้ง3ถุงที่แกขุดหลุมซ่อนเอาไว้กลางป่าเวลานี้มันเดินทางกลับไปอยู่ในมือเจ้าสัวกิมโดยสวัสดิภาพเรียบร้อยมันกลับไปโดยครบครันไม่หายหกตกหล่นแม้แต่แท่งเดียว เป็นไปไม่ได้เจ้าจันร้องอุทานปากสั่นผมไม่เชื่อ ฟังฉันให้จบจันแกน่าจะรู้ดีกว่าใครว่าเวลาที่ฉันพูดใครบางอาจสอดแทรกขึ้นมาไอ้คนนั้นดีไม่ดีบางทีมันน่าจะได้พูดเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตมันเพราะฉะนั้นนั่งนิ่งฟังฉันให้จบเสียก่อน ทอง3ถุงนั้นถูกนำมาโดยตาพระชลำเดชากับลูกสาวคนสวยสายของเราในบ้านในอำเภอรายงานมาว่าเวลานี้ในอำเภอเที่ยงขนมันไปคืนเจ้าสัวกิมรับมอบกันเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้เขาลือกันในแซดทั้งเมืองมีแต่พวกแกมนุษย์กากๆที่ยังงงโง่งมอยู่ พระชลำไปเอามันมาจากไหนขอรับเจ้า ในตาที่บวมเป่งเพราะพิษหมัดแผ่นมรกตของจันพยายามพองขึ้นด้วยความไม่เชื่อหู ทนายความเจ้าเล่ห์ยิ้มเครียดด้วยความแค้นซึ่งเผาลึกอยู่ก้นบึ้งหัวใจ สายฉันในบ้านในอำเภอบอกอย่างนี้มันแอบฟังการเจรจาระหว่างสองพ่อลูกกับนายอำเภอได้ความกระท่อนกระแท่นแต่พอสรุปได้ว่าทอง3ถุงนั้นปาฏิหาริย์ลอยเข้าไปอยู่ในห้องนอนแม่ฉโลมตอนดึกสงัด ให้พระอินทร์ลอยลงมาเขียวๆผมก็ไม่เชื่อปากหนามูทู่ของจันสยะเป็นรูปเบี้ยวอย่างเยาะหยันรายงานของสายลับนั้นแล้วเท้าข้างหนึ่งในจำนวนสองข้างที่พาดอยู่บนโต๊ะของเจ้าแก้วสารพันก็ตบลงไปกลางหน้าผู้ขัดคอโดยไม่รู้จักกาลเทศะทันทีเท่านั้นเองไอ้จันก็ต้องงอตัวลงด้วยความยำเกรง ข้าบอกแล้วให้ข้าพูดให้จบ การถูกตบหน้าด้วยส้นตีนยกมือไหว้ขอขมาในความพลั้งเผลอปลกปลกต่อหน้าบุรุษร่างบางหน้าเสี้ยมในตาลึกคนนี้วายร้ายเชียงรายดูไม่มีพิษสงอะไรเหลืออยู่ในร่างขนาดกระบือป่าของมันเลยสักนิดเดียว ตามรายงานที่ได้รับมาเจ้าแก้วสารพันกล่าวต่อเสียงเข้ม ทั้งพระชลำนางลูกสาวคนสวยบอกนายอำเภอหัวงอกว่าเป็นที่น่าเชื่อเหลือเกินว่าคนที่เอาทองทั้งหมดมาโยนใส่บ้านคือไอ้หนุ่มที่ชื่อแผนมรกต จันเคี้ยวกรามทั้งบนทั้งล่างบดกันดังกรอดกรอดเมื่อชื่อนี้ถูกเอ่ยขึ้นมาสายตาที่เต็มไปด้วยแววประชดของเจ้าแก้วพุ่งจับใบหน้าเขา ไอ้แผนมรกตคนนี้ก็คนเดียวกับที่เถือกันลงไปหมอบกระแตไม่เป็นท่าอยู่ในบ้านนางเพลีไม่ใช่ละจันข้าได้ยินไอ้ห้วนไอ้ลินมันเล่าให้ฟัง จันพยายามเสเรื่องออกไปให้พ้นเหตุการณ์ในบาร์ของเพลีภูหลวง อนุญาตให้ผมพูดได้หรือยังครับเจ้า ทนายความชื่อดังพยักหน้าแล้วประคองแก้วเหล้าขึ้นจิบอย่างประณีต มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อขอรับไอ้แผนมรกตนั้นไม่ใช่คนบ้าถ้ามันเป็นคนค้นพบทอง3ถุงที่พวกผมซ่อนไว้กลางป่าน้ำหน้าอย่างมันน่ะเหรอจะเป็นสุภาพบุรุษพอจะเที่ยวโยนให้ใครต่อใครไอ้คนโซคนนั้นถ้าเปิดเห็นทองเข้าขี้คลานสั่นไปทั้งตัวด้วยความละโมบผมไม่อยากเชื่อหรอกเจ้าลาบก้อนใหญ่ลอยเข้าปากแล้วทุล่าอะไรไอ้แผนจะคาบไปให้คนอื่นกิน เจ้าแก้วสารพันดีดเท้าที่ปลายบุหรี่ควันละเอียดของเขาลงในที่เขี่ยด้วยกิริยาแช่มช้อยในตาเขาจับอยู่ที่ไฟสีแดงขุ่นซึ่งกำลังเผาบุหรี่เขาช้าๆบางทีความโง่ของแกอาจทำให้แกมองคนอย่างในแผนผิดไปก็ได้จันเอ้ยฉันน่ะเชื่อตามที่สายเราในบ้านในอำเภอเที่ยงรายงานมาทุกอย่างเพราะสายคนนี้ตั้งแต่ทำงานให้ฉันมายังไม่เคยมีเรื่องไหนที่ให้ข่าวแบบยกเมฆบางทีแกอาจไม่ได้ศึกษาบุคลิกลักษณะลึกลับในแผนคนนั้นให้ละเอียดลงไป คนอย่างแกฉันรู้ดีนอกจากโง่แกมหยิ่งแล้วยังแถมอวดดีไม่เข้าเรื่องอีกด้วยสำหรับฉันฉันคิดว่าแผนเป็นมนุษย์คมในฝักพฤติการหลายอย่างของมันเท่าที่ฉันรู้มันบ่งบอกชัดว่าเขาไม่ใช่คนพเนจรธรรมดาเสียแล้ว นักเลงจันนิ่งอึ้งไม่กล้าออกปากโต้แย้งเจ้านายฝีหมัดฝีเท้าและลวดลายการต่อสู้ของแผนทำให้จันยอมรับอยู่ในใจว่าเขาก็รู้สึกอยู่เหมือนกันว่าแผนมรกตไม่ใช่คนจรประเภทนกขมิ้นเหลืองอ่อนค่ำไหนนอนนั่นแต่เป็นคนจรประเภทเหยี่ยวซึ่งคมปากคมเล็บซ่อนฤทธิ์ร้ายเอาไว้เต็มตัว พวกแกคุยว่าแกขุดหลุมซ่อนทองมิดชิดกลางป่าเสียงเนิบๆเจ้าแก้วสารพันดังต่อถ้าในแผนมรกตเป็นคนขี่ม้าเดินป่าเหมือนคนเดินทางธรรมดาธรรมดาแล้วก็มันคงไม่สนใจหรือไม่ตาแหลมพอจะมองออกหรอกว่าไอ้หลุมที่พวกแกอุตส่าห์ขุดแทบเป็นแทบตายมีรอยพิรุธชวนให้สงสัยจะมีอะไรจมอยู่ข้างล่างหรอก แต่ถ้าไอ้แผนมันตาแหลมค้นพบทองธุระอะไรมันจะไม่ฮุบเอาเป็นของมันล่ะครับเจ้าจันตั้งข้อสงสัยเอากับเจ้านายเขา สบายแฮะเลยนะครับผมข้องใจอยู่ตรงนี้แหละครับเจ้า นั่นเป็นความลึกลับในตัวคนคนนี้อย่างที่ฉันพูดไว้แล้วเราต้องสืบให้ชัดมันเป็นใครกันแน่เราจะปล่อยให้มันลึกลับต่อไปไม่ได้เพราะมันอาจกลายเป็นมหาภัยในการทำมาหากินของเราแผนมรกตอาจเป็นตำรวจกองปราบเป็นข้าราชการปกครองที่ปลอมตัวเข้ามาสอดส่องขบวนการเราที่นี่ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นกำปั้นขนาดขาหมูแฮมของนักเลงจัน ถ้างั้น กำปั้นขนาดขาหมูแฮมของนักเลงจันฟาดตูมลงบนโต๊ะ เราจะปล่อยให้มันเดินลอยนวลอยู่แถวนี้ทำไมผมเองขอรับเจ้าผมเองขออาสาเป่ามันให้ดิ้นกลางถนนเจอหน้ากันอีกเมื่อไหร่ไอ้แผนกลายเป็นผีเมื่อนั้นเจ้าก็เห็นเล่าฝีมือผมเรื่องพันนี้ร้อยทั้งร้อยไม่เคยพลาดรับรองไอ้แผนเป็นไอ้ผี เวลาพูดแกมันดีแต่พูดใหญ่ ทนายความผู้แผ่อิทธิพลไปทั่วภาคเหนือเอ่ยด้วยเสียงสุขุม ฉันกลัวแต่ว่าเวลาทำงานแกไม่แน่จริงเหมือนตอนโม้น่ะสิก็ไอ้นายแผนคนนี้ไม่ใช่เหรอที่เป็นคนแรกที่ทำให้แกรู้จักคำว่าสลบคาตีนหมายถึงอะไร จันยิ้มรับคำเยาะเย้ยของนายเหนือหัวยังขมขื่น ผมสู้มันด้วยกำปั้นรุ่นๆไม่ได้เพราะผมประมาทเกินไป เขางัดมือขวาที่พอกหนาด้วยผ้าพันแผลมาวางบนโต๊ะ ผมนึกว่ายิงมาออกไปปังเดียวก็หันมันขาดสองท่อนแต่พอลั่นไกออกไปแทนที่จะทลายมันให้เป็นผุยกำปั้นผมกลับไปชนแผ่นกระดานเสียจนทะลุแต่ถึงมือขวาผมอยู่ระหว่างซ่อมอีซ้ายผมยังชักปืนไวกว่ามันแน่ถ้าผมยิงแล้วกระสุนไม่ผ่าหัวใจมันผมยอมให้เจ้ากระทืบจมธรณี เจ้าแก้วสารพันคืนแก้ววิสกี้เล่นในมือ ฉันเป็นทนายความนะจันทนายความทุกคนมีหน้าที่ต้องเชิดชูความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายแต่ถ้าแกสามารถส่งวิญญาณไอ้คนพเนจรลึกลับคนนั้นลงนรกได้โดยกฎหมายหรือตำรวจหรือแม้กระทั่งศาลแต่ต้องตัวแกไม่ได้แล้วฉันก็พอใจไปด้วยนี่ฉันพูดในฐานะเป็นทนายซึ่งเคารพกฎหมายบ้านเมืองจริงๆ เจ้ากำลังสั่งให้ผมใช้กฎหมายโจรอีกครั้งใช่ไหมสมุนตัวเอของเขาซักออกมาตรงๆ กฎหมายโจรเป็นสิ่งที่ฉันไม่รับรู้เจ้าหัวหมอตอบช้าๆฉันรู้แต่อย่างเดียวว่ากฎหมายโจรกับกฎหมายบ้านเมืองไม่มีวันเอามาปนกันได้ สมุนหน้าเหี้ยมทั้งสามเขาลุกพรึบจากเก้าอี้พร้อมกับถอนใจโล่งอกแล้วไอ้ฮวนก็เป็นคนบ่นออกมาดังๆเจ้านายเราเวลาสั่งยิงทิ้งใครชอบพูดให้ฟังลำบากอย่างนี้เสมอ จากนั้นมือปืนทั้งสามก็เดินพาเหรดออกจากออฟฟิศอันโออาของทนายความชั้นหนึ่งแห่งเชียงรายไอ้จันไอ้ลี่หุนชาวฮอทุกคนรู้ดีว่าต่อไปนี้หน้าที่อันเร่งด่วนของพวกมันคืออะไร ความกัดกลุ่มทำให้ใบหน้าในอำเภอเที่ยงเหี่ยวย่นจนดูแก่ลงไปอีกเท่าตัวจริงอยู่งานชิ้นนี้ไม่ได้สร้างความหนักใจให้เหมือนงานปราบไอ้เสือหรือทลายแก๊งมิจฉาชีพหรือแม้กระทั่งบุกยิงขบวนการลำเลียงฝิ่นเถื่อนที่เคยผ่านมาแล้วแต่ข้าราชการปกครองชั้นอาวุโสก็อดไม่ได้ที่จะวิตกถึงลักษณะอันบ้าบอและอย่างว่านี้เองที่ทำให้นายอำเภอต้องเชิญสองพ่อลูกมาพบที่บ้านพักอีกครั้ง เขาแถลงความหนักใจออกมาตรงๆกับคุณพระชลำและธิดาคนสวยว่า เมื่อเช้านี้ผมนั่งเขียนรายงานจะส่งให้ท่านผู้ว่าท่านดูเพราะท่านสนใจมากถึงกับเร่งให้ทำให้เสร็จโดยด่วนผมเขียนอยู่2 ชั่วโมงกว่าก็ไม่เสร็จมันจนด้วยเกล้าจริงๆขอรับพี่พระ จนด้วยเกล้ายังไงในอำเภอก็ใครอ่านรายงานนั้นแล้วเขาจะเชื่อล่ะมันฟังดูเป็นเรื่องตลกสิ้นดีนายอำเภอลุกจากเก้าอี้เดินงุนงานกลับไปกลับมาในห้อง เรื่องทอง3 ถุงเป็นเรื่องบ้าบอคอแตกที่สุดเท่าที่ผมพบมาในอายุราชการขืนส่งรายงานให้ผู้ว่าท่านคงด่าผมว่าวิกลจริตไปแล้วนะ แต่เมื่อพ่อมาเล่าให้คุณอาฟังทำไมคุณอาถึงยอมเชื่อล่ะคะชโลมปาลมขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบอย่างที่นานๆจะได้ฟังกันสักครั้ง ในตาของนายอำเภอจ้องเขม็งไปที่แม่สาวจอมซน ก็เพราะพ่อหนูสิเพราะพ่อหนูเป็นคนเล่าอาถึงเชื่อลองคนอื่นเอามาเล่าสิเฮ้ออาก็ต้องหัวเราะร่วนตกเก้าอี้ไปเท่านั้นเองเวลานี้หลานเอ๋ยหลานรู้หรือเปล่าตั้งแต่เจ้าสัวกิมได้รับทองทั้งหมดคืนไปแล้วข่าวมันเซ็งแซ่ไปหมดทุกมุมเมืองมันลือกันไปต่างๆนานาสุดแท้แต่ชาวบ้านคนไหนจะนึกไปไอ้ที่ร้ายที่สุดหากเราเปิดเผยความจริงทั้งหมดออกไปชาวบ้านต้องตั้งข้อสงสัยทันทีว่าเมื่อหลานไปพบทองถุงแรกในย่ามสะพายของนายแผนริมหนองน้ำทำไมหลานปิดความจริงไม่แจ้งต่อคุณพ่อหรือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแล้วทำไมหลานถึงได้ดันเอาทองถุงนั้นเหวี่ยงลงไปซ่อนในหนองน้ำอีกปัญหานี่แหละร้ายกาจมากมันอาจทำให้อาจนปัญญาไม่รู้จะเขียนลงในบันทึกรายงานเสนอผู้ใหญ่ท่าไหนดีไม่ดีเสื่อมถึงตัวหลานและคุณพ่อหลานเอง ถึงคราวที่พระชลัมต้องส่ายสายตาอันเต็มไปด้วยความหมั่นไส้และเจ็บใจไปยังแม่ลูกสาวตัวดีบ้างแม่มหาจำเริญคนเดียวทำให้เรื่องมันยุ่งจนพวกเราปวดหัวไปหมด คุณพระอุทธรเหมือนขอความเห็นใจจากนายอำเภอกลับไปบ้านผมจะชำระด้วยไม้เรียวให้หลังลาย แม่ลูกสาวยิ้มหน้าจืดแต่แล้วเหมือนเกิดความคิดเฉียบแหลมหล่อนลองว่าเรื่องทั้งหมดจะหมดความยุ่งยากไปทันทีถ้าเราสามารถดึงคุณแผนมาร่วมมือกับเราได้ร่วมมืออย่างไงพ่อหล่อนถามทันทีเอ้าก็เกลี้ยกล่อมให้นายแผนเขารับเสียคนเดียวสิคะว่าเขาเป็นคนพบทอง3 ถุงตามจำนวนฝังอยู่กลางป่าเขาเลยเอามามอบให้คุณพ่อเพื่อนำส่งให้คุณอาเป็นทางการอีกทอดหนึ่งถ้านายแผนเขายอมให้การอย่างนี้บทบาทหนูตอนพบทองถุงหนึ่งในย่ามเขาริมหนองน้ำจะได้ตัดออกจากรายงานคุณอาได้เลย นายอำเภอเที่ยงหยุดเดินเป็นชะมดในกรงทันทียกมือลูบคางแล้วอุทาน ไม่เลวฮะไอเดียแม่หลานสาวไม่เลวฮะ แต่ไอ้หนุ่มนั่นจะยอมเห็นแก่หน้าแกหรือใหญ่โลมคุณพระชลำไม่ค่อยมั่นใจนัก ไม่เป็นไรค่ะหนูคิดว่าเขาคงยอมหนูเชื่อว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษพอ ความคิดของเด็กสาวทำให้นายอำเภอส่งสมุนไปล่าตัวแผนมรกตโดยเร็วด่วนจีที่สุดไม่ถึง20นาทีคนที่ถูกใช้เป็นยาแอสไพรินแก้ความปวดเศียรเวียนเกล้าของนายอำเภอก็ถูกนำตัวนั่งรถจี๊ปพุ่งเข้ามาในบ้านทันอกทันใจ เขายกมือไหว้คุณพระและนายอำเภอด้วยท่าทางเสื่องๆไม่ถึงกับนอบน้อมแต่ไม่ใช่แข็งกระด้างเอาเสียทีเดียวส่วนกับแม่สาวคนสวยหัวดื้อเขาทักทายด้วยการพูดว่ายินดีที่ได้พบกันอีกได้ข่าวคุณเล่อ่านจะปลูกหนวดไม่ใช่เหรอใช้น้ำมันเนยทาทุกเช้าสิครับพวกแขกเขาว่าเป็นยาเพาะหนวดได้ผลชะงัดนัก ผู้ใหญ่สองคนที่นั่งในห้องนั้นไม่เข้าใจว่าเขาหมายความว่าอะไรในเรื่องเอาหนวดเคราๆมาพูดกับผู้หญิงสาวๆสวยๆแต่เจ้าตัวคนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจดีหล่อนได้แต่ยิ้มเก้อๆไม่กล้าแสดงฤทธิ์เดชอะไรออกมาเพราะรู้อยู่แก่ใจว่าขณะนี้หล่อนจำเป็นต้องง้อเขาแต่นายอำเภอไม่มีเวลาพอสำหรับซักถามถึงความหมายเรื่องหนวดเสร็จแล้วท่านเริ่มเรื่องเลยโดยมิชักช้าว่า ผมเชิญคุณมาเพราะไอ้เรื่องทองเสี่ยกิมมันยุ่งกันใหญ่เสียแล้วดูเหมือนคุณจะเป็นคนเดียวที่สามารถทำให้เรื่องมันหมดยุ่งไปได้ทำไมยังมีเรื่องยุ่งอีกหรอครับก็ผมได้ข่าวว่านายอำเภอไปคืนให้เจ้าโสกิมครบตามจำนวนเรียบร้อยแล้วถูกละนั่นมันเสร็จไปตอนหนึ่งละแต่ทีนี้อีเรื่องการสอบสวนที่ผมต้องทำไว้เป็นหลักฐานนี่สิมันดูไม่มีเหตุผลอะไรเลยหากผมจะไปทำตามที่คุณพระและคุณชโลมให้การไว้แล้วปัญหาที่ผมปวดขมองเวลานี้มีอยู่ว่าทอง3ถุงนั่นปาฏิหาริย์มาจากไหนแล้วเข้าไปอยู่ในห้องนอนคุณชโลมได้อย่างไรเห็นไหมเราว่าตรงนี้แหละเป็นเรื่องตลกที่สุด แผ่นมรกตฟังด้วยสีหน้าวางเฉย คุณพระและคุณชโลมเชื่อว่าคุณเป็นคนเอาทองทั้งหมดไปโยนใส่ในห้องนอนนั้น นายอำเภอโพล่งออกมา <laughs> คุณชโลมซัดผมด้วยปืนจนไหล่ผมบุดหวิดจะไหลเป็นผุยผงแล้วผมกลับตอบแทนคุณงามความดีของเธอด้วยการเอาทองคำ3ถุงไปอภินันทนาการเป็นเครื่องแสดงความกตัญญูอย่างนั้นเหรอขอรับโอ้โหถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงท่านนายอำเภอช่วยกรุณาพาลูกช้างไปส่งโรงพยาบาลบ้าเดี๋ยวนี้ทีเถอะครับ